ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจีบทที่ 1293 สังหารสองปีศาจ สหายนักพรตหลิวรีบป้องกันตัวเองเถอะ ตอนนี้พวกเราติดอยู่ในแดนมายา หากยังไม่ทำอันใดจะต้องถูกผู้อื่นจัดการอย่างแน่นอน เมื่อชิงกู่เห็นสภาพการในเวลานี้ของหลิ่วหมิง จึงรีบร้องเตือนเสียงดัง ซุ้มเสียงยังไม่ทันสิ้นสุด คมมีดยักษ์สีเทาสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่ด้านข้างท่ามกลางความว่างเปล่า และฟันลงไปบนศีรษะของชิงกู่ในทันใด ตูม ประกายแสงบนพื้นผิวของผ้าไหมสีแดงที่โคจรอยู่รอบร่างเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นอย่างรุนแรง ผ้าไหมสีแดงหลายเส้นถูกคมมีดยักษ์สีเทาตัดขาดทันที ทว่าคมมีดสีเทาก็สั่นสะเทือนและแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆด้วยเช่นกัน และกลายเป็นสะเก็ดแสงสีเทาสลายหายไป ชิงกู่ก็ไม่อาจแบ่งแยกความสนใจมาที่หลิ่วหมิงได้อีกต่อไป สองมือร่ายเวทหลายบทปานวงล้อ ผ้าไหมสีแดงรอบตัวจึงมั่นคงในที่สุด ทว่าประกายแสงบนพื้นผิวกลับอ่อนโทรมลงกว่าก่อนหน้านี้หลายส่วน แต่ยังไม่ทันที่ชิงกู่จะรู้สึกผ่อนคลาย ประกายแสงในความว่างเปล่ารอบด้านพลันเกิดการผันผวน คมมีดยักษ์สีเทา4-5 สายที่เหมือนกันทุกประการพลันปรากฏขึ้น และกระหน่ำฟันใส่ชิงกู่พร้อมกับเสียงฝ่าอากาศดังหวีดแหลม ใบหน้าของชิงกู่แปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง จึงพลิกมือหยิบบรรทัดหยกสีม่วงเล่มนั้นออกมาอีกครั้ง และถ่ายเทพลังเวทในร่างเข้าไปอย่างบ้าคลั่ง พื้นผิวของบรรทัดหยกก็เปลี่ยนเป็นกระจ่างสุกใสแวววาวและเปล่งประกายแสงเจิดจ้า จากนั้นประกายเพลิงสีม่วงมากมายก็ปะทุขึ้นและแผ่กระจายออกไปทั่วทุกทิศทาง จากนั้นก็ควบแน่นกลายเป็นลูกเพลิงสีม่วงลูกหนึ่ง ปกป้องทั่วร่างของชิงกู่จนแม้แต่หยดน้ำก็ไม่สามารถผ่านไปได้ ตูม คมมีดยักษ์สีเทาพุ่งเข้าปะทะกับลูกเพลิงสีม่วง ได้ยินเสียงดังสนั่นติดต่อกัน ลูกเพลิงสีม่วงปะทุปั่นป่วนอย่างรุนแรงชั่วขณะหนึ่ง เปลวเพลิงพุ่งกระจายออกไปอย่างบ้าคลั่ง แต่ในที่สุดก็ต้านทานคมมีดยักษ์ทั้งหมดเอาไว้ได้ หลิ่วหมิงเหลือบมองชิงกู่ด้วยแววตาเรียบเฉยคราหนึ่ง จากนั้นพลันขยับกาย บินไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้าเป็นระยะทางสั้นๆ จากนั้นก็หยุดร่างลง หลิ่วหมิงกวาดตามองซ้ายขวาคราหนึ่ง จากนั้นก็ยกมือขึ้น ประกายแสงเรื่อเรืองสีดำและสีขาวสองสีแผ่ออกมาจากกลางฝ่ามือของหลิ่วหมิง ในเวลานี้เอง ความว่างเปล่าด้านหลังหลิ่วหมิงพลันสว่างวาบขึ้น แขนสีเขียวเข้มข้างหนึ่งปรากฏออกมา บนแขนมองเห็นเส้นเอ็นปูดโปนสีเขียวหลายเส้น กรงเล็บสีดำแหลมคมยื่นออกมาจากปลายนิ้ว ดูแล้วคล้ายกับมือของภูตผีปีศาจก็ไม่ปาน ทันทีที่มือปีศาจปรากฏขึ้น ก็พุ่งทะลวงไปที่จุดหลิงไห่บริเวณท้องน้อยของหลิ่วหมิงดุจสายฟ้าอย่างไร้ซุ้มเสียง หลิ่วหมิงไม่ได้หันศีรษะกลับไปราวกับไม่รู้สึกตัวก็ไม่ปาน ทันทีที่แขนหน้าพรั่นพรึงข้างนั้นสัมผัสกาย ประกายแสงสีเงินพลันเปล่งแสงสว่างเจิดจ้า ชุดเกราะเนื้อสีเงินปรากฏขึ้นในทันใด มือปีศาจสีเขียวเข้มยังคงพุ่งทะลวงต่อไปไม่ได้หยุดยั้งลงแม้แต่น้อย ประกายสีดำหลายสายพลันปรากฏขึ้นที่ปลายนิ้ว และเจาะทะลวงเข้าไปในเกราะเนื้อสีเงิน ได้ยินเสียงฟุบดังขึ้น เกราะสีเงินถูกเจาะทะลุราวกับกระดาษเปื่อยยุ่ยก็ไม่ปาน มือปีศาจสีเขียวเข้มทะลุออกมาทางด้านหน้าของร่างหลิ่วหมิง มือปีศาจเต็มไปด้วยโลหิต ในฝ่ามือกุมแก่นปราณสีดำและสีขาวสองสีเม็ดหนึ่งเอาไว้ ฝ่ามือสีดำพลันกำแน่นขึ้น แก่นปราณขาวดำเม็ดนั้นถูกบดขยี้จนแหลกละเอียดเสียงดังเปรี้ยหลิ่วหมิงหันศีรษะไปด้านข้าง สองตาเบิกกว้าง ใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ พ่นโลหิตออกมาจากปากเป็นจำนวนมาก กลิ่นอายบนร่างลดลงไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นศีรษะของหลิ่วหมิงก็ห้อยตกลงไม่เคลื่อนไหวอีกต่อไป ชิงกู่พยายามต้านทานการโจมตีของแสงสีเทาที่ปรากฏขึ้นรอบตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างสุดกำลัง เมื่อเห็นสถานการณ์ของหลิ่วหมิงท่ามกลางความสับสนวุ่นวายนั้น ชิงกู่พลันมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ร่องรอยความสิ้นหวังสายหนึ่งว่าผ่านขึ้นในดวงตา เงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของหลิ่วหมิง นั่นคือบุรุษจมูกงุ้ม ซึ่งกำลังจ้องมองหลิ่วหมิงที่เกาะอยู่บนแขนของตนเอง บนใบหน้าประดับด้วยรอยยิ้มอำมหิตสายหนึ่ง เฮ้อเฮ้อ เมื่อตกอยู่ในเขตแดนวิญญาณของข้าแล้วยังกล้าโอหังเช่นนี้ อาศัยเกราะเนื้อเพียงอย่างเดียวก็คิดต้านทานกรงเล็บอินทรีปีศาจของข้า ตายไปก็ไม่น่าเสียดายแล้วจริงๆ บุรุษจมูกงุ้มกล่าวด้วยน้ำเสียงเหยียดหยาม จริงหรือ ในเวลานี้เองหลิ่วหมิงพลันยกศีรษะขึ้น ลำคอบิดหมุนเป็นครึ่งวงกลมราวกับไร้กระดูกก็ไม่ปาน จากนั้นก็เบิ่งตาจ้องมองบุรุษจมูกงุ้ม สิ่งที่เรียกว่าเขตแดนวิญญาณมายานี้ เป็นเพียงวิชามายากระจอกงอกง่อยเท่านั้น เจ้าคิดว่าข้ามองสิ่งนี้ไม่ทะลุปรุโปร่งอย่างนั้นหรือ ที่มุมปากของหลิ่วหมิงยังคงมีโลหิตไหลรินลงมา ทว่าซุ้มเสียงที่เปล่งออกมาจากปากของหลิ่วหมิงนั้น กลับแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ถึงกับเป็นเสียงของหมัวเทียน เจ้า เมื่อบุรุษจมูกงุ้มเห็นฉากนี้ก็มีใบหน้าแปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง เมื่อได้ยินซุ้มเสียงของหลิ่วหมิง ในดวงตาพลันฉายแววตื่นตระหนกหวาดกลัวอย่างยิ่งขึ้นมา บุรุษจมูกงุ้มกู่ร้องเสียงดัง และออกแรงดึงแขนของตนเองออกจากร่างของหลิ่วหมิง แต่ทันทีที่ออกแรง กลับไม่สามารถดึงแขนออกมาได้แม้แต่น้อย ราวกับร่างของหลิ่วหมิงเกาะติดแนบแน่นอยู่บนแขนของบุรุษจมูกงุ้มก็ไม่ปาน รอยยิ้มประหลาดสายหนึ่งปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหลิ่วหมิง ร่างพลันเปลี่ยนเป็นปราณดำขุมหนึ่ง หลังจากปราณดำจางหายไป ที่เบื้องหน้าของบุรุษจมูกงุ้มกลับมีแผ่นศิลาสีดำและสีขาวสองสีที่มีความสูงมากกว่าหนึ่งตัวคนแผ่นหนึ่ง แขนของบุรุษจมูกงุ้มเจาะทะลุเข้าไปในดวงตาปีศาจมายาบนแผ่นศิลานั้น แผ่นจารึกขุนเทียน เมื่อเห็นแผ่นจารึกขุนเทียน บุรุษจมูกงุ้มก็ร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ จากนั้นแววอำมหิตดุร้ายก็ฉายวาบขึ้นในดวงตา มืออีกข้างของบุรุษจมูกงุ้มก็เปลี่ยนจากฝ่ามือเป็นคมมีด ฟันเข้าไปที่แขนของตนเองที่เจาะทะลุอยู่ในดวงตาปีศาจมายาอย่างโหดเหี้ยม สายเกินไปแล้ว ซุ้มเสียงเย็นชาดังขึ้น ดวงตาปีศาจมายาพลันพ่นเปลวเพลิงสีดำขุมหนึ่งออกมาและตกลงไปบนร่างของบุรุษจมูกงุ้มผู้นั้น ได้ยินเสียงปะทุดังขึ้น เปลวเพลิงปีศาจสีดำก็ลุกโชนขึ้นเป็นประกายเพลิงสว่างไสว ร่างของบุรุษจมูกงุ้มกลืนหายเข้าไปในเพลิงปีศาจสีดำในพริบตา บุรุษจมูกงุ้มไม่ทันได้ส่งเสียงกรีดร้อง ร่างก็ถูกเผาผลาญไปในเปลวเพลิงอย่างรวดเร็ว กลายเป็นฝุ่นขี้เถ้าปลิวหายไปในอากาศ เงาร่างหนึ่งสว่างวาบขึ้น หลิ่วหมิงปรากฏตัวขึ้นที่ด้านข้างแผ่นจารึกขุนเทียน และโบกมือร่ายเวทบทหนึ่ง แผ่นจารึกขุนเทียนหดตัวลงอย่างรวดเร็วและตกลงไปในมือของหลิ่วหมิง เมื่อชิงกู่ที่อยู่ด้านข้างเห็นฉากนี้ก็ตกตะลึงจนอ้าปากค้าง ผู้บำเพ็ญเซียนปีศาจระดับดาราพยากรณ์ขั้นสูงสุดคนหนึ่งกลับสิ้นชีพลงไปอย่างง่ายดายเช่นนี้ หลังจากบุรุษจมูกงุ้มตายไปแล้ว มิติมายาโดยรอบก็แตกกระจายไปทีละส่วนราวกับกระจก แสงสว่างวาบขึ้นที่เบื้องหน้าของพวกหลิ่วหมิงทั้งสอง จากนั้นคนทั้งสองก็กลับไปยังบริเวณหุบเขาสีดำของแดนลับมายาสวรรค์อีกครั้ง เบื้องหน้าของคนทั้งสอง ลำแสงห่อเหินสีเทาสายหนึ่งกำลังบินหนีไปในระยะไกล ในลำแสงนั้นเป็นร่างของสตรีชุดคลุมสีเทาที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว คิดหนีตอนนี้ก็สายเกินไปแล้ว หลิ่วหมิงแค่นเสียงเย็นชา แผ่นจารึกขุนเทียนในมือเปล่งประกายแสงสว่างเจิดจ้า เขตแดนสีเทาขาวพลันขยายออกไปครอบคลุมพื้นที่ในรัศมีร้อยลี้ไว้ในพริบตา รอยสัญลักษณ์ของสมบัติวิเศษทั้งสามปรากฏขึ้นบนแผ่นจารึกขุนเทียน เขตแดนปีศาจมายาพลันขยายออกไปอย่างต่อเนื่องอีกหลายเท่า เมื่อสตรีชุดคลุมสีเทาตกอยู่ในเขตแดนปีศาจมายา แววตาพร่ามัวก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของนาง และมีสีหน้าเจ็บปวดทุรนทุรายปรากฏขึ้นบนใบหน้า ร่างของนางสั่นสะท้านอย่างรุนแรง หลิ่วหมิงตบถุงกระบี่ที่เอวคราหนึ่ง ลูกกลอนกระบี่ว่างเปล่าสีทองอ่อนพุ่งออกมา หลังจากพร่าโมวูบหนึ่งก็กลายเป็นกระบี่ยักษ์สีทองขนาด100 จ้างเล่มหนึ่ง และฟันไปที่ท้ายทอยของสตรีชุดคลุมสีเทาในฉับพลัน ในเวลาเดียวกัน หลิ่วหมิงก็สะบัดสองมือคราหนึ่ง ไข่มุกบรรพธารา6 เม็ดก็ปรากฏออกมา ภายใต้ประกายแสงสีเหลืองกระพริบวาบ ไข่มุกเหล่านี้ก็กลายเป็นภูเขาที่มีขนาดหลายสิบจ้าง6 ลูก กระแทกใส่สตรีชุดคลุมสีเทา สตรีชุดคลุมสีเทาคู่ควรกับการเป็นผู้บำเพ็ญเซียนระดับดาราพยากรณ์ขั้นสูงสุด แม้ในขณะนี้พลานุภาพของเขตแดนปีศาจมายาได้เพิ่มพูนขึ้นอย่างมาก แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้นางสูญเสียสติสัมปชัญญะไปโดยสิ้นเชิง ประกายแสงสีเทาสว่างวาบขึ้นบนร่าง ร่างทำงูเหลือมยักษ์บินออกมาคุ้มครองร่างของนางเอาไว้ แต่ทว่านั่นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่นางสามารถกระทำได้ ครู่ต่อมาสตรีชุดคลุมสีเทาก็จมหายเข้าไปในปราณกระบี่สีทองที่ครอบคลุมลงมาอย่างมืดฟ้ามัวดินและภูเขายักษ์สีเหลือง หลังจากมีเสียงระเบิดดังกึกก้องชั่วขณะหนึ่ง ซากร่างของสตรีชุดคลุมสีเทาก็นอนอ่อนระทวยราวกับไร้กระดูกอยู่บนพื้น ตรงจุดหลิงไห่ที่ท้ายทอยถูกเจาะทะลวงเป็นรูใหญ่ ทั่วร่างเต็มไปด้วยบาดแผลจากรอยกระบี่ ขณะที่สตรีชุดคลุมสีเทาสิ้นชีพ ฝูงผีเสื้อดารามืดที่บินโฉบไปมาอยู่ไม่ไกลมาโดยตลอดก็ส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้ว หลังจากนั้นครู่หนึ่ง พวกมันก็บินไปทางป่าดำใกล้หุบเขาและหายเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว หลิ่วหมิงโบกมือร่ายเวทหลายบท เขตแดนปีศาจมายาสั่นกระพริบ 2-3 ครั้ง จากนั้นก็สลายหายไป กลายเป็นประกายแสงสีดำและสีขาวสองสีพุ่งย้อนกลับเข้าไปในแผ่นจารึกขุนเทียน หลิ่วหมิงร่ายเวทอีก 2-3 บท เพื่อเรียกไข่มุกบรรพธารา ลูกกลอนกระบี่ว่างเปล่าและแผ่นจารึกขุนเทียนกลับมา จากนั้นใบหน้าของหลิ่วหมิงก็ค่อนข้างซีดขาวเล็กน้อย การต่อสู้เมื่อครู่นี้หลิ่วหมิงสูญเสียพลังปราณไปอย่างใหญ่หลวง โดยเฉพาะการลอบใช้วิชามายาของแผ่นจารึกขุนเทียนเพื่อตอบโต้บุรุษจมูกงุ้ม ยิ่งทำให้สูญเสียพลังจิตไปอย่างมหาศาล ท้ายที่สุดแล้ว สัตว์ปีศาจที่ถูกหมัวเทียนวางอาคมต้องห้ามไว้ในร่างทั้งสองตัวนี้ ตอนนี้พวกมันมีสายโลหิตของหมัวเทียนแฝงอยู่ในร่าง ดังนั้นหลิ่วหมิงจึงสามารถมองเห็นทุกความเคลื่อนไหวของปีศาจทั้งสองตัวนี้ได้อย่างชัดเจน หลิ่วหมิงหยิบโอสถปราณ 2-3 เม็ดออกมากลืนลงไป สีหน้าจึงดูดีขึ้นมาเล็กน้อย ชิงกู่ที่ยืนอยู่ด้านข้างด้วยสีหน้าซับซ้อนกำลังมองดูหลิ่วหมิงด้วยแววตาค่อนข้างเคารพเลื่อมใส ทำท่าราวกับต้องการกล่าวอันใดบางอย่างแต่กลับไม่กล้าเอ่ยปาก หลิ่วหมิงสงบจิตเดินลมปราณเคล็ดวิชากระดูกดำอย่างช้าๆ เพื่อหลอมละลายโอสถปราณในร่าง พลังปราณในทะเลวิญญาณของหลิ่วหมิงค่อยๆฟื้นฟูขึ้นทีละน้อย จากนั้นหลิ่วหมิงก็ระบายลมหายใจเบาๆเฮือกหนึ่งและหันศีรษะไปมองชิงกู่ ใบหน้าของชิงกู่เปลี่ยนไปเล็กน้อยและรู้สึกหวาดวิตกในใจเล็กน้อย ในเมื่อหุบเขาที่มองเห็นได้เลือนรางในระยะไกลแห่งนั้นได้รับการปกป้องจากสัตว์ปีศาจทั้งสองตัวนี้อย่างเข้มงวด ข้างในนั้นย่อมต้องมีความลับอันยิ่งใหญ่แอบซ่อนอยู่ หากหลิ่วหมิงต้องการสังหารคนปิดปากในขณะนี้ ตนเองย่อมไม่มีกำลังต่อต้านได้แม้แต่น้อย ผู้อาวุโสชิงกู่อย่าได้คิดมากเกินไป พวกเราต่างก็เป็นผู้อาวุโสของตระกูลชิง ผู้แซ่หลิวไม่มีเจตนาอย่างอื่น นอกจากนี้ครั้งนี้ที่สามารถสังหารสัตว์ปีศาจทั้งสองตัวนี้ได้สำเร็จ ก็ต้องขอบคุณผู้อาวุโสชิงกู่เป็นอย่างยิ่งที่ร่วมต่อสู้เคียงข้างกัน หลิ่วหมิงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม รอยยิ้มนี้ของหลิ่วหมิงทำให้บรรยากาศผ่อนคลายลงไปในทันใด มิกล้า สามารถสังหารสัตว์ปีศาจสองตัวนี้ได้ ทั้งหมดล้วนเป็นผลงานของผู้อาวุโสหลิ่ว ข้าก็ไม่ได้ช่วยออกแรงเท่าใดนัก ชิงกู่ฝืนยิ้มและกล่าวอย่างระมัดระวัง เอาล่ะ ระหว่างพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องกล่าวคำพูดอ้อมค้อมเหล่านี้ต่อกันแล้ว หุบเขาเบื้องล่างนี้คงมีความลับสำคัญแอบซ่อนอยู่ หากขอให้ผู้อาวุโสชิงกู่และเซี่ยเอ๋อเฝ้าคุ้มกันอยู่ที่นี่ ส่วนผู้แซ่หลิวจะเข้าไปสำรวจด้านในสักเที่ยวหนึ่งก่อนเป็นอย่างไร หลิ่วหมิงกล่าวออกมาตรงๆโดยไม่อ้อมค้อม ได้ อาการบาดเจ็บบนร่างที่ได้รับเมื่อครู่นี้ ข้าก็กำลังอยากพักฟื้นอยู่ที่นี่สักครู่หนึ่ง เชิญผู้อาวุโสหลิวเข้าไปสำรวจในหุบเขาให้ดีๆก่อนเถิด ไม่แน่ว่าข้างในอาจมีเมล็ดพันธุ์พลังมายาซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ชิงกู่รีบพยักหน้าตอบรับ หลิ่วหมิงมองดูชิงกู่อย่างแฝงในลึกล้ำคราหนึ่ง ขณะที่แมงป่องสีเงินตัวน้อยที่นอนหมอบอยู่บนไหล่ของหลิ่วหมิงมาโดยตลอด ก็กระโดดลงมา หลังจากประกายแสงสีดำสว่างวาบขึ้น ก็กลายเป็นสตรีสาวในชุดรัดกุมสีดำผู้หนึ่ง นายท่าน ที่นี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าก็แล้วกัน เซี่ยเอ๋อส่งเสียงทางลมปราณกล่าวเบาๆกับหลิ่วหมิง หลิ่วหมิงพยักหน้าให้เซี่ยเอ๋อ จากนั้นร่างพลันเคลื่อนไหว ทะยานร่างขึ้นไปในอากาศ และกลายเป็นลำแสงสีดำพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ชิงกู่มองดูเซี่ยเอ๋ออย่างค่อนข้างประหลาดใจเล็กน้อย จากนั้นจึงเดินไปนั่งขัดสมาธิที่ด้านข้าง ไม่นานนักประกายสีแดงก็ปรากฏขึ้นบนร่างของชิงกู่ ส่วนหลิ่วหมิงบินไปทางหุบเขา ระหว่างทางนอกจากเผชิญกับสัตว์ประหลาดหลายตัวแล้ว ก็ไม่ได้ประสบปัญหาอื่นใดอีก สัตว์ประหลาดเหล่านี้มีระดับการบำเพ็ญเพียรสูงสุดที่ระดับแก่นแท้เท่านั้น แน่นอนว่าจึงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลิ่วหมิง เพียง 2-3 กระบวนท่าก็กำจัดไปได้จนหมด ทว่ายิ่งล่วงลึกเข้าไปใกล้หุบเขาแห่งนั้นมากเท่าใด แรงโน้มถ่วงจากใต้ดินก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น เมื่อระยะทางเหลือไม่ถึง10ลี้แรงโน้มถ่วงก็เพิ่มมากขึ้นเป็น10เท่า แม้แต่หลิ่วหมิง ขณะเหาะเหินก็ยังกลายเป็นเชื่องช้าผิดปกติ หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งชั่วยาม เทือกเขาที่ทอดยาวติดต่อกันและปกคลุมไปด้วยเมฆดำมืดครึ้มแห่งหนึ่งก็ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนที่เบื้องหน้าของหลิ่วหมิง ภายใต้การนำทางของหมัวเทียน หลิ่วหมิงบินตรงเข้าไปในเทือกเขาโดยไม่ต้องขบคิดให้มากความ และมาถึงหุบเขารูปวงแหวนแห่งหนึ่ง ในหุบเขานั้นเต็มไปด้วยปราณดำลอยอวนอยู่ทั่วไป ปราณปีศาจก็หนาแน่นเข้มข้นอย่างยิ่ง สิ่งที่ค่อนข้างแปลกประหลาดก็คือ แม้ปราณปีศาจในหุบเขาแห่งนี้หนาแน่นเข้มข้นอย่างยิ่ง ทว่ากลับไม่มีสัตว์ปีศาจแฝงกายหรืออาศัยอยู่ที่นี่แม้แต่ตัวเดียว เมื่อมีสัตว์ปีศาจบางตัวผ่านมาที่นี่โดยบังเอิญ แม้ตัวยังอยู่ห่างไกลเป็นร้อยลี้ แต่พวกมันกลับหมุนร่างเปลี่ยนทิศทางและบินอ้อมไปไกล เพื่อหลบเลี่ยงหุบเขาแห่งนี้ จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ